อะไรให้น้องค่ะ
เอาอะไรให้น้องเนี่ย
เอามายืนมองหน้าเหมือนจะให้พี่
ให้ ให้น้องเปิดหน่อยให้น้องเปิดหน่อย
ให้น้องเหรอ
ให้น้องเปิดหน่อยเร็ว
ตั้งใครอ่ะ
นี่เขาอุตส่าห์เก็บเงินค่าขนมจากโรงเรียนมา
ลองใส่หน่อย
โอ้โหใส่พอดีเลยใส่พอดีเลย
อะไรแหวนเหรอ
แลกกับเค้ก
แหวนค่ะแหวน
แลกกับเค้กชิ้นหนึ่งเอาไหน
เออ นี่แหวนเด็กเลยเจ๋งว่ะ
เออแหวนเด็ก
เออ
นิ้วกลางลองนิ้วกลางลูกไม่ได้ต้องนิ้วโป้ง โอ้ยพอดีเลยไหนนะขอดูหน่อยค่ะ โอ้ หนูไปเลือกเองบอกด้วยหนูเลือกเองดูดูดู
ให้สองชิ้นเลยการ์ตูน
เอาเลยให้หลานให้เด็กกินเลย ให้หลานกิน
โอ้
เอ้า
ย
ล้มทำไมวะ
น้องหาพ่อเลย ใครคะ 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 ตุลงมาน้องร่วงนะลูก